Welcome to Thailand Amazing in Thailand วันนี้พี่สีพาพี่ๆเพื่อนๆ มายืนอยู่ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพของเรานี่เองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นานๆพี่สีจะได้ออกบ้านไปท่องเที่ยวสักทีนะคะ วันนี้มีอะไรแปลกหูแปลกตา เป็นที่น่าชื่นใจมีคนใส่ชุดสวย มองเห็นภาพไกลๆ สวยมากค่ะ วันนี้พี่สีจะพาพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาในกรุงเทพนะคะ เรามาเที่ยวกันค่ะ วันนี้พี่สีจะพาพี่ๆเพื่อนๆ เที่ยวที่ไหนกันมั่งนะคะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้พี่สีด้วยนะคะ เราไปเที่ยวด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน @sribal193 พี่ๆเพื่อนๆคะวันนี้พี่สีเป็นเด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ สักครั้งหนึ่งจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ ที่ท่าน้ำมหาราชค่ะ ได้โอเลี้ยงแก้วหนึ่งโอ้โห ชื่นใจมาก คุณสีบาน คุณดูดไม่ละไม่เลิกเลยนะ <laughs> โอเลี้ยงแก้วนี้ จริงๆแล้วพี่สีนานมากที่ไม่เคยกินโอเลี้ยงนะคะ ตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนมาเจอที พี่สีจัดแก้วใหญ่เลยค่ะ 25 บาทดูดไปส่องกล้องถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันไปนะคะ วันนี้ เราจะมาอยู่ที่ท่ามหาราชนะคะ ท่าเรือมหาราชว่ามีอะไรมั่งนะคะ โอ้โห ดูดยังไม่จบยังไม่เสร็จอีกคุณสีบ้านเมื่อไหร่มันจะหมดอะโอเลี้ยง นี่ค่ะ พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมที่ท่าน้ำท่าเรือมหาราชนะคะ มีการจราจรมีเรือขนส่ง มีเรือส่งผู้โดยสาร มีเรือท่องเที่ยว แล้วก็ เรือพายไม่มีนะคะพี่พี่เพื่อนๆ เรือดำน้ำก็ไม่เห็นค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เห็นแต่เรือสัญจร เรือขนส่งสินค้า เรือนักท่องเที่ยว เรือนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะเรือลำนี้นะคะพี่สีบานเห็นมานานมาก มาทีไรก็เห็นจอดอยู่ตรงนี้สงสัยเขาจะออกท่องเที่ยวตอนกลางคืนค่ะ นี่ค่ะพี่สีบานพามาชมเรือสวยๆสองฝั่งแม่น้ำ ถึงแม้แม่น้ำเจ้าพระยาจะขุ่นคลักนะคะ แต่ว่าการสัญจรนักท่องเที่ยวก็ยังมีมาเรื่อยๆ ดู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 น้ำกระจายด้านโน้น ภาพที่สวยๆที่สุดคือพี่สีชอบชมเรือสวนทางกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆเขาจะทักกันมั่งหรือเปล่าเขาสวนทางกัน ถ้าเป็นบ้านเราเนอะถ้าเป็นพี่สีนะพี่สีปิดหน้าอย่างเดียวค่ะ กลัวน้ำกระเด็นเส้นสั้น <laughs> มาอีกแล้วค่ะเรือลำนี้เป็นเรือโดยสารนะคะพี่ๆเพื่อนๆมีเรือโดยสารมีเรือ ท่องเที่ยว มีเรือข้ามฟากมีหลายอย่างมากที่ท่าเรือมหาราชนะคะพี่ๆเพื่อนๆด้านนู้นคือวัดระฆังค่ะพี่ๆเพื่อนๆถ้าข้ามฟากไปก็เจอวัดระฆัง เจอโรงพยาบาลศิริราชนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเรือสวนกันเรือ แล่นในน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นภาพที่สวยงามนะคะพี่ๆเพื่อนๆสวยงามมากพี่สีชอบมากนี่ค่ะ พอไปถ่ายเรือเสร็จพี่สีก็มาโอ้ยด้านนี้มีสิ่งสวยงามค่ะทางเข้าท่าเรือมหาราชก็มีน้ำพุสวยๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นสัญลักษณ์นี่เราก็ขึ้นไปมุมสูงมั่งถ่ายมุมสูงมั่งด้านโน้นนะคะวัดระฆังนะคะพี่ๆเพื่อนๆข้ามท่าเรือเรือข้ามฟากยังไม่มานะคะ ตอนนี้รอเรือข้ามฟากค่ะ ถามว่าพี่สีจะข้ามไปไหนคะ <laughs> ไม่ข้ามค่ะพี่สีจะเก็บภาพอยู่ตรงนี้ค่ะพี่สีตื่นตาตื่นใจกับเรือโดยสารเรือส่งพนักงานเรือท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะเรือขนสินค้านี่ค่ะเรือนักท่องเที่ยวเรือเช่าเหมาลำเรือแล่นเป็นรอบมีหมดนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่สีบอกได้เลยว่า พี่สีไม่ได้ โดยสารทางเรือนานมากค่ะแต่ว่าพี่สีเป็นคนเมาเรือค่ะพี่ๆเพื่อนๆเมาคลื่นไม่กล้าจะไปแต่เรือข้ามฟากพี่สีไปบ่อยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเรือสวนทางกันเนี่ยสวยงามเป็นภาพที่สวยงามมากพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมล่ะคะการสัญจรทางเรือไม่ใช่ว่าใครก็มาขับเรือเป็นก็จะขับได้นะคะเอาพี่สีอยู่ข้างบนโอ้ยเห็นคนแต่งชุดไทยเขาจะไปกันไหนกันนะนะ ลงมาส่องเลยค่ะพอเข้าไปใกล้ๆปุ๊บไม่ใช่คนไทยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเขาคุยกันเป็นภาษาต่างประเทศนะคะชาวต่างชาติหรือว่าชาวเกาหลีหรือคนจีนนี่แหละค่ะไม่ใช่คนไทยนะคะเข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทยเขาแต่งชุดไทยได้สวยมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นคู่คู่พี่ศรีประทับใจมากค่ะที่ชาวต่างชาติมาเมืองไทยแล้วแต่งชุดไทยแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากจริงๆค่ะ แล้วเราคนไทยนะคะเราจะแต่งชุดไทยกันไหมแต่งค่ะพี่ศรีก็แต่งค่ะเวลาไปวัดพี่ศรีก็แต่งมาแล้วเรือข้ามฟากมาแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆเรือท่องเที่ยวเรือข้ามฟากน่าจะไปวัดอรุณนะคะ มาแล้วมาแล้วทุกคนก็รอเรือค่ะรอเรือลำนี้ล่ะค่ะมาที่มารับข้ามฟากไปฝั่งด้านโน้นค่าโดยสารพี่ศรีก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าพี่ศรีตื่นเต้นนะคะที่เห็นคนใส่ชุดไทยนึกว่าเป็นคนไทยรีบวิ่งลงมาถ่ายทำค่ะปรากฏว่าเป็นคนต่างชาติค่ะน่าจะเป็นคนจีนคนไต้หวันนี่แหละค่ะมาเที่ยวเมืองไทย เขาชอบเมืองไทยเรารักเมืองไทยเขาก็รักเมืองไทยเหมือนเรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆพอเขาได้แต่งชุดไทยเราเหมือนเขาอมยิ้มกันทุกคนเขาจะชื่นชม อมยิ้มกันผู้หญิงชมชื่นชมผู้ชายผู้ชายชื่นชมชุดของผู้หญิงนะคะ สวยงามมาก และแล้วเขาก็ลงเรือไปแล้วข้ามฟากน่าจะไปวัดอรุณกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ พี่สีก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมโอเลี้ยงยังไม่หมดอีกคุณสีบ้าน คุณจะดูดไปถึงไหน 25 บาท ดูดจนจบคลิปเลย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching สำหรับวันนี้พี่สีก็ต้องจากลาพี่ๆเพื่อนเพื่อนๆไปก่อนนะคะโอ้ยพูดยาวไม่ได้ค่ะ ลิ้นพันค่ะ เห็นไหมครับ ประเทศไทย Amazing Thailand ประเทศไทยของเรามีสิ่งดีๆ สวยๆ งามๆ การท่องเที่ยวเจริญก้าวหน้านะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ เธอก็โชว์โอเลี้ยงดูดอยู่นั่นแหละคุณสีบานต้องจากลาพี่ๆ เพื่อนๆ ไปแล้วลาเลยลาเลย <laughs> สุดท้ายก็จากลากันไปแล้วจ้า แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย